ตามรายงานล่าสุดอัตราการเผาไหม้ของโทเค็น shiba inu ได้พุ่งสูงขึ้นกว่า 3,000% การทำธุรกรรมของ Shiba Whale ถึงจุดสูงสุดในรอบ 3 เดือน เกิดอะไรขึ้นบนโลก crypto วันนี้ผม Hyaena จะมา spoil ให้ทุกคนได้ฟัง กราบสวัสดีเพื่อนๆเรานักลงทุนและวัยรุ่น crypto ทุกท่านนะครับสบายดีพี่น้องที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่ทางฝั่งของสปป.ลาวเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาได้มีรายงานว่า shiba inu ซึ่งเป็น meme coin ยอดนิยมได้มีรายงานถึงตัวเลขอัตราการเผาไหม้ที่พุ่งสูงขึ้นกว่า 3,000% ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา Santiment นักวิเคราะห์ด้าน crypto ได้เน้นย้ำว่าแม้ว่ามูลค่าตามราคาตลาดจะลดลงเป็นอย่างมากแต่สัญญาณเชิงบวกล่าสุดในการทำธุรกรรมของวาฬและการไหลเวียนของโทเค็นได้จุดประกายความสนใจใน shiba inu อีกครั้งธุรกรรมของวาฬได้พุ่งสูงสุดในรอบ 3 เดือนในการพัฒนาที่น่าทึ่งของ shiba inu ได้มีอัตราการเผาไหม้ที่น่าอัศจรรย์ถึง 3,197.58% ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาส่งผลให้โทเค็น shiba ถูกทำลายไปแล้วกว่า 472,351,642 ดอลลาร์แต่อย่างไรก็ตามมูลค่าตลาดของ shiba inu นั้นลดลงมาเล็กน้อยตามมูลค่าราคาตลาดในปัจจุบันมีมูลค่าอยู่ที่ราวๆ 4,469,406,075 ดอลลาร์ซึ่งลดลงมา 2.00% จากช่วงก่อนหน้านี้ในการพัฒนาที่น่าทึ่งของ shiba inu มีอัตราการเผาไหม้ที่น่าอัศจรรย์ถึง 3,197.58% ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาส่งผลให้โทเค็น shiba ถูกทำลายไป 472,351,642 ดอลลาร์แต่อย่างไรก็ตามมูลค่าตลาดของ shiba inu นั้นได้ลดลงมาเล็กน้อยมูลค่าตลาดของ shiba ในปัจจุบันนั้นมีมูลค่าอยู่ที่ 4,469,406,075 ดอลลาร์ซึ่งลดลงมา 2.00% ในช่วงก่อนหน้านี้ตามข้อมูลจาก Santiment บริษัทวิเคราะห์ crypto ที่มีชื่อเสียงได้รายงานถึงอัตราการเผาไหม้ที่ส่งผลกระทบอย่างมากต่อราคาและมูลค่าตลาดของ shiba inu shiba กำลังได้รับความสนใจจากเทรดเดอร์อย่างค่อยเป็นค่อยไปหลังจากที่ประสบกับปัญหาราคาที่พุ่งขึ้นมาเล็กน้อยในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาแม้ว่ามูลค่าตามราคาตลาดจะลดลงแต่ก็ยังมีตัวบ่งชี้อื่นๆที่น่าสนใจภายในระบบนิเวศของ shiba inu ความเชื่อมั่นเน้นให้เห็นถึงสัญญาณเชิงบวกที่เห็นได้จากการทำธุรกรรมของวาฬและการหมุนเวียนของโทเค็น shiba โดยทางซาโตชิคุสมะหัวหน้าทีมผู้พัฒนา shiba ได้ประกาศเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่า Shiba Realm Mainnet และ White Paper กำลังจะมาในเดือนสิงหาคมที่กำลังจะมาถึงทำให้โทเค็นแก๊ส Shiba Realm ของ Shiba Layer 2คือโทเค็นโบ shiba Swap เพิ่มขึ้นมากกว่า 35.49% ในสัปดาห์ที่ผ่านมาและในปัจจุบันตอนนี้ราคาของโทเค็น shiba inu มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ 746 มีศูนย์นำหน้าอยู่ทั้งหมด 5 ตัวต่อค่าเงิน US ดอลลาร์ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาราคาได้ติดลบลงไป 0.62% ในช่วง 1 สัปดาห์ติดลบไป 0.39% และในช่วง 1 เดือนราคาได้ติดลบไป 3.30% ในฝั่งของตัวชี้วัด CDC Action Zone ของเรา shiba นั้นยังคงอยู่ในโซนสีแดง บ่งบอกว่าเป็นเทรนขาลงในฝั่งของตัว Snapper เองตอนนี้ Snapper บ่งบอกว่า shiba นั้นเริ่มที่จะกลับเข้าสู่เทรนขาขึ้นในระยะสั้นในฝั่งของตัว MCDX สัญญาณของนักเก็งกำไรยังไม่ปรากฏขึ้นในเหรียญโทเค็น shiba inu และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่เห็นว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมช่วยกันกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ